กราบสวัสดีทุกท่านนะจ๊ะที่เข้ามาชมฉันมาแล้วจ้ะฉันมาแล้วจ้ะจ๊ะกรสำหรับใครที่มาเร่งเร้าให้เล่นนะจ๊ะ ก็ ก็เป็นเรื่องของฉัน <laughs> จะเล่นอีกสักพักหนึ่งนะจ๊ะอย่าอย่าเร่งเร้านะจ๊ะอย่าเร่งเร้า อย่าเร่งเร้าเดี๋ยวหัวมันจะร้อน <laughs>
จานเกี่ยวกาดจังเลยครับ
ทำไมตัวละครนี้น่ารักจัง
น่ารักกระปุกลุกนะจ๊ะฉันจองจ้ะอย่าเอามาซ้ำฉันฉันจองฉันจองของฉันตอนนี้เราอยู่ที่โรงพยาบาลบ้าที่น่ากลัวมารีบพักพวกของเราได้เข้าสู่ dark side ไปแล้วนะจ๊ะ
จานมาดูนี่ครับ
อ้าว ดูอะไรอีกแล้ว
จานมาดูนี่ครับ นี่ครับนี่นี่
ฉันต้องดู ฉันเหรอจ๊ะทำไมฉันต้องดูจ๊ะ
นี่ครับนี่นี่
โอ้
อาจารย์ครับตรงนี้มีหนังสือไอ้ยมีโน้ต
โอ
โอ้มีเสียงด้วยฉันจะเอากุญแจยังไงล่ะจ๊ะ
้
ก็เอาสิครับ <laughs> ไปเอาไปเอาไปเอาเลย
อ๋อฉันกลัวนี่ฉันกลัว
ไปเลยไปเอาเลย
Grabbing this.
อ้า เป็นบ้าเหรอจ๊ะ ทำอะไรอ่ะ อันนี้ก็คือกุญแจ ฉันมีกุญแจอยู่หนึ่งอันนะจ๊ะ มันหนวกหูอะจ้ะ
ลองขึ้น
เออไปส่งฉันขึ้นไปข้างบนหน่อยสิจ้าฉันไม่กล้าขึ้นคนเดียว <laughs> โอ้โหมีลูกศิษย์ขึ้นไปคนหนึ่งแล้ว ใจกล้าหน้าด้านจริงๆเลยจ้ะใจกล้าหน้าด้านมาก
เออ
เออ ฉันกลัวเจอเจ้าของบ้านใครอ่ะอ๋อลูกศิษย์ฉันเอง
หลงทาง
ลูกศิษย์ลูกหาหายไปไหนหมดจ้ะเออฉันเห็นหนึ่งคน
ปิดไฟปิดไฟ ทุกคนปิดไฟปิดไฟ
ปิดไฟยังไงปิดไฟยังไง
ปิด ปิดละกด F ครับกด F
<laughs> ปิดไฟเลียอาจารย์อย่าให้อาจารย์เห็น
อ๋อโอ้ไม่หวานเลย
เอ้า ฉันก็ฉันก็อุตส่าห์ปิดไฟด้วยฉันก็นึกว่าอะไร
<laughs>
ฉันก็ปิดไฟตามไปด้วยปิดไฟหนีตัวเองฉันเปิดอะไรไม่ได้เลยจ้ะเพราะว่าไม่มีกุญแจจ้ะ
อุ้ย
ฉันหากุญแจอยู่นะจ๊ะ
ห้อง ห้องนี้ออร่ามันดีมากเลยครับมีใครใครอยู่ไหนกันอาจารย์อยู่ไหนครับ
ฉันอยู่ชั้นบนจ้ะลงไปข้างล่างเหรอจ๊ะ
ใช่ครับ หลังเตาผิงครับ เชิญครับ
อะไรอะจ๊ะ
<laughs> ไปก็ก็ไปสิครับ
อะไรอะ อะไรจะทำอะไรฉันจะทำอะไรฉัน
ก็ไปสิครับ ก็ไม่ได้ทำอะไร
เออเออเอออย่าไปจ้องเขามากได้ไหมอ่ะ
เหมือน
โอ้ my god
เหมือนเขาส่งเหมือนเขาส่งเสียงเลยอะ
เนี่ยมอลลี่ โอ้
ใช่เหรอ
ใช่ตัวละครที่เล่นมาด้วยกันแมปที่แล้ว
เขียนว่ามอลลี่เหรอ
โว้
โอ้ยไฟดับ
โอ้ โอ้
โอ้โห
เออ
หายไปแล้ว มอลลี่หายไปแล้ว
น่าจะ
เว้ย
อะไรจ๊ะอะไรอะไร
อะไร
อยู่ตรงเตาเตาผิงครับ
โอ้โห
คืออะไร
เขาอยู่เหรอหรืออะไรอะไรอยู่พูดให้เคลียร์สิ
อะอะไรเหรอจ๊ะ
อ๋ออยากรู้ว่าขึ้นมาดูสิ
ฉันขึ้นไปดูก็ได้จ้ะได้สิจ๊ะฉันเป็นอาจารย์ทั้งทีฉันจะไม่ขึ้นไปดูได้ไงจ๊ะ
เขาหายไปยัง
โอ้โหลี
อ้าว
โอ้นี่ไง
โอ
เผาไป้ดิ
อ้าว
เอือ
มาอย่างนี้เลยเหรอจ๊ะ
หายไปแล้ว
อ๋อนี่คือลูกกระจอก นี่คือผีลูกกระจอก
ผีลูกกระจอกก็น่ากลัวมากเลยนะจ๊ะ
อาจารย์ไม่ลองโดนจับดูสักครั้งดูสิ
ไม่เป็นไรจ้ะขอบใจมากเลยจ้ะ
จานลองพูดแตงโมสามครั้งต่อกันที่จาน
โอ้
แตงโมแตงอ้าวเดี๋ยวนะจ๊ะขอใหม่นะจ๊ะ
แบบไม่ แบบแบบ
แตงโมแตงโม สักครู่จ้ะ แตงโมแตงโมแตงโม
<laughs>
<laughs> ไม่ได้จ้ะ
อุ้ยเจ้าบ้านอยู่นี่
อะไรจ๊ะ
มอลลี่เหรอ
ไหนจ๊ะ
ใช่
ตรงไหนจ๊ะ
อยู่ข้างบน
อยู่ข้างบนก็ปล่อยไปไม่ยุ่ง
อ๋อ
อาจารย์ไม่ทักทายเขาหน่อยเหรอ
เอ่อเราต้องไปทักทายเขากันใช่ไหมจ๊ะ
ทักแล้วไงช็อตไฟจักจี้ใส่เขานะไม่ทักอีกเหรอ
<laughs>
โอ้เขาลงมาเขาลงมาช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยช่วยฉัน
ไปถามด้านบนด้วย
วิ่งลงมาสิครับจ้า
ด้วย เขาเดินลงบันไดมา ตอนนี้ฉันอยากจะไปเดินหาหนูมากเลยแต่ว่าฉันกลัวมอลลี่มากเลยจ้ะ
อาจารย์หาย
อยู่นี่จ้ะฉันอยู่นี่จ้ะอ้าวอ้าวเจ้าของบ้านโอ้
จาน
my god ช่วยฉันด้วย
เสียงอะไรดังค่าค่าอยู่ข้างๆเราเมื่อกี้
โอ้เสียงอะไร
เอาไปวางไว้ก่อน
เสียงเก้าอี้ออดแอดออดแอดนะจ๊ะ
อาจารย์ อาจารย์ก็ได้ยินเหมือนกันแล้วใช่ไหมครับ
ออสแอดออสแอด
ยามจะมองจักตาตังใหญ่พวกออกจากใจว่าจะใจเลย
ใช่ไหม
อ๋อฉันรู้แล้วว่าเสียง
น่าจะไม่หนี
ไม่น่าจะดีนะ
อะไรนะจ๊ะ เจ้าของบ้านเขาเดินผ่านไป โอ้ยเขาหันหน้ามาเขาหันหน้ามา
อ๋อ เราเราควรไปทางไหนกันดี
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันจ้ะ
อ๋อนี่ไงทางนี้กัน
โอ้ อาหารเต็มเลย
อืมของเพียบเลยหนูอีก
เนี่ยเสียงหนู
นี่ไงเตะถังเอาหนูออก
โอ้ยโอ้ยอะไรอะไรไม่รู้ตกใจ
โอเคครับไปแล้วครับ
ขึ้นเลย
อันนี้มันห้องเดิมนี่อาจารย์
ไม่ใช่จ้ะไม่ใช่
ใช่ไหมเอ้านี่ไงหนู อาจารย์ไปติดถังขยะด้วย เนี่ยมีถังขยะอยู่หนึ่งอัน ปิ้ว
มีหนูมากมาย
โอ้เยอะนะเนี่ย
เดี๋ยวกดให้
เอาไม่ใช่ว่าใส่แล้วหรอกเหรอ
อ่าใส่แล้วใช่เดี๋ยวต้องกด
เอากดเลยได้
อ๋อ
โอ้โห
อาจารย์ทำไมอาจารย์ไม่โดนช็อตเหรอ
เดี๋ยวใส่ฟิวให้ ใส่ฟิวแล้วใส่หนูเลยกด
อาจารย์กดแล้วจ้ะ
วะ
โอ้โห พิธีกรรม
อ่าอ่าอ่า
ใส่ฟิวแล้ว
ฉันได้ยินเสียงโหยหวนของมอลลี่นะจ๊ะ
ลูกบ้านเริ่มเยอะขึ้นเรื่อย
บ้านเกิดตรงในห้องไอ้นี่ด้วย ห้องเผาด้วย
เออแล้วตอนนี้มอลลี่เขาก็จะเริ่มออกล่าใช่ไหมจ๊ะ
อ่ะแล้วเกมเกมจะเริ่ม ใช่แล้วครับ
อ๋อฉันกลัวจังเลยจ้ะ
ๆอันนี้ก็จะเป็นหน้าที่ของอาจารย์แล้วที่ต้องปราบ
หัวใจของฉันมันเต้นร้าวระบม ตุ้มตุ้มต่อมต่อม
เอานี่หนู เสียงอะไรอ่ะ
เอ้ย ทำไมเสียงหัวใจเต้น หัวใจเต้นแรง มอลลี่ไงล่ะ
แดง
อ๋อ
ต้อง ต้อง ต้องไป อืม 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 อืม
ดาเมดาเน่
อืม ตัน
มีคนเปิดเลิกเปิดยามให้เราแล้ว
ทำไมเป็นฉันล่ะจ๊ะก็ในเมื่อลูกศิษย์ลูกหาอยู่ข้างหน้าฉันกันหมดฉันอยู่หลังสุดแล้วทำไมฉันจะเป็นคนที่โดนล่ะจ๊ะ ช่วยฉันด้วยโอ้มอลลี่
โอ้ยอยู่ตรงนี้ด้วย
ทำไมมอลลี่ทำกับฉัน
จานคานออกมาจากเขาสิครับ <laughs> คานออกมาจากเขาสิครับ
อาจารย์อยากติดตามมอลลี่ใช่ไหม ผมผมไม่ตามนะผมไปละ
ฉันก็ไปเหมือนกันจ้ะเจ้าของบ้านอยู่ไหนอะจ๊ะ
โอ้ย
ไม่รู้เลยครับ
ไม่รู้ครับ ไม่ได้ยินเสียงเลยอะ
ถ้าเขาอยู่ใกล้อ่ะ เสียงหัวใจจะเต้น
เฮ้ย
อะไรจ๊ะอะไรอะไรจ๊ะ
ได้ยินยังครับ
ได้ยินจ้ะได้ยินชัดด้วยจ้ะชัดมากเลยจ้ะ
เฮ้ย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 อาจารย์เข้ามาอาจารย์
ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วย
โดนรัวๆ
อาจารย์โดนอีกแล้ว
บ้าจริง
อาจารย์โดนอีกแล้ว อาจารย์โดนลากหัวไปแล้ว
ช่วยฉันด้วย
อาจารย์โดนลากหัวไปแล้ว
ทำไม ถึงเป็นฉัน ทำไมถึงทำกับฉันได้ ยังดีที่ไฟฉายมันใช้ได้นะจ๊ะในโหมดปกติ
อ๋ออาจารย์อยากเล่นฝันร้ายใช่ไหมครับ
เอาไม่อยากจ้ะไม่อยากเลยสักนิดจ้ะให้ตายยังไงก็ไม่อยากเล่นจ้ะแล้วฉันก็ไม่รู้ว่าฉันเล่นไปทำไมในตอนนั้น ฉันนอนฝันร้ายอยู่สามคืน
อุ้ย
ไปไปก่อนแล้วไปก่อนแล้วไปก่อนแล้ว
ผมลงมาแล้วนะอาจารย์ผมไม่อยู่แล้ว
อย่าทิ้งฉันสินะอย่าทิ้งฉันได้โปรดได้โปรดจะ
อาจารย์ลงมาสิ
เข้ามาหาฉันแล้วอ่ะเข้ามาหาฉันแล้วอ่ะช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยเข้ามาหาฉันช่วยฉันด้วย
อาจารย์ลงมา อาจารย์ลงมา อาจารย์ลงมาอาจารย์ลงมาก่อน
สินะสินะช่วยฉันด้วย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 ฉันวิ่งติดฉันวิ่งติดเลยฉันวิ่งติดเลยฉันยังไงดีช่วยฉันด้วยมันอยู่เนี่ย
อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์อยู่ไหน อาจารย์อยู่ไหน
ช่วยฉันด้วย
อาจารย์อยู่ไหน ผมหาอาจารย์ไม่เจอ
ไม่เล่นแล้ว
อาจารย์อยู่ไหน
จะไม่เล่นแล้ว
อาจารย์อยู่ไหน
อ้าช่างเถอะช่างฉันปล่อยให้ฉันตายปล่อยให้ฉันตายตรงนี้แหละฉันจะตายอยู่ตรงนี้
อาจารย์ไปอีกแล้ว
ฉันโดนเขาเดินตามมาฉันโดนเขา body block ฉันไม่สามารถหนีไปไหนได้เลยฉันวิ่งติดเขาด้วยวิ่งต่อไปไม่ได้
เดี๋ยวจะเอาหนูไปวางที่แท่นนะ
วาย
ซิจี้เก็บเลยไหม
เดี๋ยวต้องเผาอ่ะ ใช่ใช่ครับอาจารย์เดี๋ยวผมจะเผาตัวเนี้ย
เขาโกรธเขาโกรธแล้วเขาโกรธอีกแล้ว
เออสวยแล้ว
ทำไมไม่ให้ฉันเป็นคนเก็บล่ะจ้า
อาจารย์มีชามไหมครับ
ไม่มีจ้ะฉันน่ะเป็นคนเอาชามวางไว้
เออโอเคไม่เป็นไร
ซิจี้อย่าโดนเลยจ้ะเดี๋ยวฉันโดนแทนให้เองเดี๋ยวฉันแทงให้จ้ะ
ผมสินะ ต้องผมแล้วล่ะ
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
ฉันแทงให้ก็ได้
ผมเผาไฟฉายได้ครับอาจารย์รีบวิ่งหนีเลยครับ
ฉันทำเพื่อลูกศิษย์ลูกหาได้เสมอจ้ะ
เขาวิ่งทะลุไปเลยเหรอ วันนี้อาจารย์โดนล็อกเป้าไม่หยุดเลย
วันนี้เป็นวันอะไรของฉัน
ที่ไหนมี
เอาอีกแล้วมอลลี่
โอ้ อะไรถือไฟเอ็ดรอแล้วกันนะ
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
อ่าตรงแคนทีนน่ะไอ้ตรงข้างห้อง
ถือไฟฉายรอเลยแล้วกัน
ทำไมเสียงมันโหยหวนอย่างนี้จ๊ะ
มา
เขาอยู่ไหน
ทีนี้
มันมาหาฉันมันมาหาฉันมันมาหาฉัน
เขาเขามาหาอาจารย์
ปิดตาแล้ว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 จ้าปิดตาแล้วฉันใช่ไหมฉันใช่ไหมฉันเปิดตาได้ยังจ๊ะ
ไป ชุบชุบ เฮ้ย
เออมันลากฉันมันลากฉันไปวันนี้ฉัน top form แล้วกันสำหรับฉัน
ครับ
มาแล้ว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  ไหนอะไหนไหน ไหน อ๋อได้ยินละได้ยินละได้ยินละ
ไหมอ่ะ ชั้นล่าง
ไหนไหนไหนอุ้ย
โดนแน่เลยอ่ะหนูร่วงแน่เลย
จะไปไหน stun อยู่ stun อยู่อาจารย์ stun ให้หน่อย
อ่าฉันกำลังวิ่งไปฉันกำลังจะ stun ฉันกำลังวิ่งไปเออฉัน stun ฉัน stun
มาแล้วเปิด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 ห้องนี้เปิดห้องนี้
บอดี้บ็อก
เปิด
เปิดแล้ว อ่า
จานเก็บหนูมาครับจานเก็บหนูมา
ไหนจ๊ะไหน
ในห้องในห้องครับในห้องนี้ในห้องนี้ เก็บหนูมาแล้ววิ่งวิ่งตามผมมา
สินอ้นสินอ้นแทงให้พวกเราหน่อยสิจ้ะ
ไปไปไป อ้นแทงอยู่ครับ
ไปแล้ว <laughs> ผมไปแล้ว
เราจบเกมได้ครับจานไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปกันจ้ะไปกันจ้ะเอาเลยจ้ะสู้ๆจ้ะอ่าสินอ้นต้องรอดสินอ้นต้องรอดโฮราโฮราสองตัวสุดท้ายนี้เราต้องเผาให้สำเร็จนะจ๊ะถ้าเราเผาไม่สำเร็จเราพ่ายแพ้แน่นอนเลยจ้ะตอนนี้
ใช่ครับจาน ไปอย่ามายุ่ง
อ่า
มอลี่ไม่ยอมผม
เอาเลยจ้ะ
เอาแล้วพอแล้วพอแล้ว จานวางอ่าเดี๋ยวผมวางหนูเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ครับจานจานคอยกดนะครับ
ปิดซีปิดซีแทงให้ฉันนะจ๊ะแทงให้ฉัน
ได้ครับได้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 
เอา
จานวางหนูได้ได้ยังครับ
โอ้
เดี๋ยวฉันรอวางหนูสิบสี่สิบสี่ไปยืนรอแทงให้ฉันจ้ะ
ได้ครับได้ครับ ได้ครับ
ผมดูอยู่
วางหนูครับวางหนู
ได้แล้วจ้ะเปิดเลยจ้ะ
เร็ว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 
เปิดเลยเปิดเลยเย้
อืม
ว้าว
เย้ ผ่านไหม
เอาละจ้ะก็สิเอออ่าโดนลากไปโดนใครลากไปใครลากเขาไปใครลากมอลลี่ไป
ใครอ่ะ เปิดอะไรล่ะ
โอ้โห เอา
อืมอืม
เอา
โถมอลลี่
เออ เออโถมอนนี่ไม่น่าเลยนะจ๊ะเห็นกันอยู่หลับๆแท้ๆ โอ้ทรมานไปไหมจ๊ะเนี่ยนี่มันฉากทรมานใจแห่งปีเพื่อนของเราถูกไฟทับ วิญญาณของเธอเป็นของฉันแล้วฉันจะกลับมาหาเธอ
ยืนดู แบบหล่อๆ